วันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อาจจะมีความอิจฉาเกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการอิจฉาทีมงานบริษัทโรสโก
เพราะว่า
เราจะมีเซอร์ไพรส์ทีมงานเราด้วย
เซอร์ไพรส์
อะไรอะ
Oh my god
ดูหน้า เป็นไงบ้างคะ ที่สุด ทำไมCEO เปย์อย่างนี้
Cabin crew will now demonstrate the safety features on board the aircraft. วิธีรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันประ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับสวัสดี
ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอนเมือง เอ้ยตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะครับผมเราพาพนักงานบริษัทโรสโกนะครับผมมา outing นะครับผมท้ายปีที่ภูเก็ตเย้ ตอนนี้เรามาทั้งหมด 11 ชีวิตแต่เราลองนับเพราะตอนนี้มีคน 1 2 3 4 5 6 7 และคนถ่ายเป็น 8
เย่
หายไปไหน3ตัดภาพไปที่ 3 คนนั้นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคือวันที่ 20 ซึ่งเรากำลังจะไปภูเก็ตกัน แต่ว่าสามหน่อตกเครื่องนะคะ
เรียบร้อย
เราต้องซื้อตั๋วใหม่
ไปค่ะเราไปเช็คอินกัน
3 ท่านนะคะ
เช็คอินใหม่ค่ะ
ใบหน้าของคนตกเครื่อง คนอื่นคือเขาไปหมดแล้วนะ
อยากร้องไห้อ่ะ
แล้วดูชุดด้วย present ชุดหน่อย present ชุดหน่อย
อันนี้คือจัดเต็มยกเว้นรองเท้าเฮ้ยใส่หมวกด้วย
การไปเที่ยวภูเก็ตของเราวันนี้ทุกคนจะใส่ชุดนี้หมดเลยในการขึ้นเครื่องบินนะฮะเพื่อความปลอดภัยจากโควิด -19
ทั้งหมด 3 คนหมดไปอีก 6,000 บาทถ้วนจากที่ปกติน่าจะเสียคนละพันอ่ะ
ใช่เพราะเราจองล่วงหน้ามานานนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บอนชอนค่ะ ผู้เสนอความคิดนี้คือน้องเฟียสนะคะ
ใช่เซ็งไง
เซ็งนะ
ตกเครื่องอ่ะแบบเซ็งๆแบบน้อยๆไงหาอะไรอร่อยๆกิน
จริงค่ะ
ก็ต้องบอนชอนเลยโดยที่ใช้เงินออฟฟิศ
เรียบร้อย
อร่อยที่สุด
ใช้เงินออฟฟิศ
A few moments later.
ตอนนี้เราได้ขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนกำลังจะไปภูเก็ตกันแล้วค่ะ
เรากำลังจะตามอีก 8 คนที่เหลือไปนะคะนี่เราเหลือ3หน่อ
เป็น 11 คน
แล้วไปเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ
เย้ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถ Fortuner นี่ครับ น้องชายคนเก่งขับรถปวดหัวมาก
ขับรถปวดหัวมาก
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถ Fortuner ที่เราเช่ามานะครับผมซึ่งทริปนี้เป็นทริป Outing บริษัทนะครับผมก็คือพาน้องๆทีมงานในบริษัท staff ในบริษัท Rose Gold นะครับผมมาเที่ยวกันในช่วงสิ้นปี
ซึ่งนะคะตามสไตล์ Crazyus นะคะ เมื่อใครก็ตามมาเป็นสมาชิกของความเป็น Crazy ของเราก็จะต้องมีความ Crazy เกิดขึ้นอยู่เหมือนเดิม
ก็สรุปแล้วเมื่อกี้ก็คือ
พี่พนักงานของเรานะคะ ก็ตกเครื่องไป
3 คนใช่
เนื่องจากว่าแบบห่างกันไปแค่แบบไม่กี่นาทีแล้วเขาก็ปิดคือวิ่งตามกันมาแบบไม่ทันนะคะ ก็เลยเสียหายไป 3 คนเนาะแล้วก็ต้องบินตามกันมานะคะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็คือคนที่ถ่ายอยู่ก็คือคนตกเครื่องนั่นเองคือน้องเฟียสเย้อ้อย
ซึ่งเราขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Crazy Office ละกัน คือถ้ามันธรรมดามันก็ธรรมดาปะมันก็ไม่ Crazy Office เนาะพี่เฟียสเนาะ
ใช่
พี่เฟียสคือตั้งใจใช่ไหมที่จะตกเครื่อง
ใช่คอนเทนต์ล้วนๆ
ใช่เอาคอนเทนต์ล้วนๆ
แต่ว่าตอนรู้ว่าตกเครื่องคือน้ำตาคลอนะ
น้ำตาคลอนิดนึงแต่ก็แบบอ๋อคือสิ่งที่เราทำมันดีแล้ว
ใช่
เนาะ
การตกเครื่องไม่ดีไม่ดีไม่เอาซึ่งตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นเขาไปที่พักของเรานะครับผมก็คือเป็นที่พักที่วันนี้เป็นบ้านที่เราจะนอนรวมกัน
เหรอ
แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อาจจะมีความอิจฉาเกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นการอิจฉาทีมงานบริษัทโรสโก
เพราะว่า
เราจะมีเซอร์ไพรส์ทีมงานเราด้วย
เซอร์ไพรส์นั่นก็คือที่พัก89 บาท
คือที่พักนะครับคืนละ 89 บาทถ้วนนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่พักที่นี่นะครับผมมีแต่ผมกับน้องวาวรู้นะฮะแล้วก็จะบอกว่าเป็นที่พักที่แบบว่าเตรียมตัวลึกลับแล้วก็ private นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับน้องๆในบริษัทเราที่โอ้โหทำงานกันอย่างหนักเหรอ
หนักหนักหนัก
หนักเหรอหนักเหรอ
หนัก
รู้สึกว่าไม่นะ
หนัก
โอเคโอเคทำงานกันมีอย่างหนักหน่วงตลอดทั้งปีนะครับผมแล้วเขาได้มาพักผ่อนกันในช่วงสิ้นปีแล้วเดี๋ยวกลับไปก็ทำงานต่อเลยนะ โอเค
ปีใหม่
ไม่หยุดบริษัทนี้ไม่หยุดปีใหม่นะฮะก็
นี่ไงมาเที่ยวแล้ว
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักจะเป็นไงไปดูกันครับ
เดี๋ยวขับตามเบฟจ้าหน้า เดี๋ยวให้คันเบฟนำคันเบฟอยู่ข้างหลังเนี่ย
ถ่ายคลิป
เนื่องจากว่าทุกคนถามหาที่พักใช่ไหมคะเราก็ส่ง location แบบผิดๆไว้
นี่
คันที่ตามมาเราก็ยังไม่อยากให้รู้ว่าเราไปนอนที่ไหนนะคะแล้วเราก็ส่ง location ให้ทุกคนคนขับรถทุกคนนะคะผิดเพราะฉะนั้นความลับอยู่ในมือของน้องวาเพียงเท่านั้น
เขาหลอกเราอ่ะทำไมเป็นคิดไม่ถึงอ่ะ
เห็นไหมพี่รู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้ต้องหลอกว่าให้เรามาทางนี้แต่น่าจะอ้วกแล้ว
<laughs> แล้วค่ะ
วิลล่าเป็นหมายเลข 401 นะคะ
เอ๊
ขออนุญาตค่ะ
เอ๊ โอ้ เป็นไงบ้างคะ
ที่สุด ทำไม CEO เป็นอย่างนี้
First time เห็นอะไรแบบนี้
ว้าว รักไหมรัก CEO ไหม
รักที่สุด ที่สุดที่สุดที่สุด ขนลุกไปหมดเลยขนลุกอีกแล้ว
เย้
ดูคือแบบมีพูลล่าส่วนตัวด้วย
เราเป็นวิวทะเลนะคะ
ว้าว
คิดว่าอยู่มาลดีฟนะคะทุกคน
ถ้าไม่ได้อยู่โรสโกนี่ไม่มีทางมาอะไรแบบนี้แน่นอน
แดน
โอ้ my god
ดูหน้าแต่ละคน
เฮ้ยเกินไปว่ะก๊อฟ
สุดว่ะสุดจริงว่ะ
เหมือนใน GTA ป่ะเหมือนใน GTA เลยเหมือนในเกมเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะซีโอ สวยมากค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
เย้
My gosh
สวยมาก
Oh my
สวยมาก ปลอมปะ
ปลอมมาก เย้ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับทริปพี่ๆพนักงานทุกคนน่าจะเห็น react ของแต่ละคนไปแล้วสวยสวยสวย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะคะตื่นเต้นเพราะว่ารู้สึกว่ามันสวยมากจริงๆตัวเองก็ไม่เคยมาพักแบบนี้เลยนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะตอนนี้ทุกคนกำลังตื่นเต้นไม่มีใครไปดูห้องเลยมีแต่มัวแต่ไปดูวิวนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนมีอะไรข้างล่างมีห้องแม่บ้านด้วยนะอันนี้ห้องอะไรมาดูกันเรามีห้องน้ำส่วนตัวตรงนี้เอ้ห้องน้ำแบบว่าห้องน้ำรวมอันนี้เป็นห้องนอนหนึ่งห้อง เย้มีห้องน้ำในตัวอู้ ชั้นล่างจะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะคะแล้วก็ห้องแม่บ้านหนึ่งห้องเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันเห็นเขาบอกว่าชั้น2มีจากุชชี่ส่วนตัว2ห้องตรงนี้ มีบาร์ด้วย ไปดูข้างบนกัน เอ๊ อุ้ยห้องนี้ แล้วเราจองแล้วนะโหอลังการมากมีจากุชชี่ข้างนอกด้วย เย้ ฮัลโหล ฮัลโหล
นู่น
มีจากุชชี่ด้วยเอ๊แล้วก็นั่งมองวิวตรงนี้ นี่โอ้โห อลังการมากเลยนะคะ ไป let's go
จองเลย
นี่มันมีสองห้อง ว้าว
ห้องนี้ก็จากุชี่เหมือนกัน
นี่มีอ่างเหมือนกันนะคะ ก็คือมี master bedroom 2ห้อง ก็คือน้องว่าจองแล้วห้องหนึ่งแต่ที่เหลือทุกคนก็ไปแย่งกันเอง อันนี้ห้องปกตินะคะ คงจะตกเป็นของผู้ชายทั้งหลาย ห้องข้างล่างกับห้องนี้คงตกเป็นสรุปห้องข้างล่างอ่ะไอ้นี่สุดเลย <laughs> ทุกคนต้องแย่งชั้น2กันแล้วแหละ เย้นะคะ นี่ก็คือเป็นทริปแรกเลยนะ ของพี่พนักงาน Rose Gold นะคะของบริษัทนะคะ ทริปนี้ก็คือเป็นทริปกำลังใจที่ทำให้พี่ๆพนักงานทุกคนเบื้องหลังทุกคนของพวกเราเนี่ยฟื้นฟูพลังงานนะคะ เพื่อกลับไปสร้างเบื้องหน้าที่แข็งแรงกันต่อไปนะคะ ไปดูกันว่าเราจะไปบ้ากันที่ไหนกันหลังจากนี้จะไปทำกิจกรรมอะไรกันในทริปนี้นะคะ ไปสนุกกับเรานะคะ เย้น้องออยจะไปจองห้องแล้วเดี๋ยวโดนแย่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องวาวมาเป็นรับหน้าที่เป็นช่างภาพ เนื่องจากทุกคนไม่ว่างเลยเพราะทุกคนกำลังทำอาหาร น้องวาวเลยขอรับหน้าที่นี้แทนเพราะอยากให้น้องวาวไปทำอาหารเลยนะคะ ปลอดภัยที่สุด นี่ ตอนนี้ฝ่ายอะไรคะ
แกะปูค่ะ
เลขาคนสวยของเรา อ๋อฝ่ายเลขาก็คือฝ่ายแกะใช่ไหม
ใช่
ก็คือไปตลาดกันมา แล้วก็ได้มาหนึ่งลังใหญ่ ๆ อันนี้ฝ่ายอะไรคะ
ฝ่ายสเต็กครับผม
สเต็กเนื้อ
ที่น้องวาวกินไม่ได้
แวกิวเหรอ
เราซื้อเนื้อมาเพราะน้องวาวกินไม่ได้เราจะกินเอง
ใครอนุญาตอ่ะ ได้ขอ
เงินใคร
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 เบิกงบบริษัท
ไม่รู้ความคิดพี่เฟียสครับความคิดพี่เฟียส
ความคิดพี่เฟียส
ใช่เรากินเนื้อ
มาทะเลเราก็ต้องกิน
เนื้อวัวเพราะว่าวัวอยู่ที่ทะเล เย่
ไปด้วยกันได้
เร็วอีก2ชิ้นทำนี้เลยก็ได้เพราะว่า
สวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราก็มาวันที่ 2 แล้วนะครับผมก็คือเป็น day 2 ในการพาน้องๆ พนักงานบริษัท Rose Gold นะครับผมก็จะประกอบด้วยน้องโบนะฮะฝ่ายช่างภาพนะครับผมน้องเบฟผู้ช่วยการตลาดนะครับ น้องจาน่านะครับผู้ช่วยนะครับผมน้องพลอย น้องยุ้ยนะครับผมเป็นฝ่ายแพ็คของนะครับ น้องใหม่เป็น เลขานะครับผมน้องก๊อฟนะฮะเป็นรปภประจำออฟฟิศนะฮะไม่ใช่หรอหรือน้องชายน้องริวนะครับผมเป็น
ใช่
วิดีโอนะครับผมก็ เกลียดมากนะฮะ
ส่วนน้องวาว
ส่วนน้องวาวนะครับภรรยาสุดสวย น้องเฟียสนะครับผมเผื่อใครไม่เคยเห็นภาพ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรนะเฟียสเป็นอะไร
เป็นอ๋อลืมเป็นฝ่าย Crazyus
ทำไมนึกนานจัง
ทุกคลิปของ Crazyus ก็คือเป็นฝีมือน้องเฟียสวันนี้เรามาที่
เสียง
Tree Monkey
เสียงบอกเสียงหน่อยเสียง
เห็นเขาบอกว่าเป็นเสียงจิ้งหรีดที่วักใส่ไมค์
ใช่ เสียงดังมาก
ดังมากก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปกินที่ร้าน Tree Monkey Cafe บรรยากาศก็จะเป็นแบบว่า แบบอยู่บนเขาแบบต้นไม้เยอะๆนะครับผมแล้วเราก็จะไปดู Tree Monkey Cafe นะครับว่าไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงไปดูกัน
ตอนนี้
Day 3 วันที่ 3 นะครับของทริป
เพราะเมื่อวานถือว่าเป็น tie-in นะคะ เพราะเมื่อวานเราไม่มีจุดหมาย เป็นวันพักผ่อนนะคะ แต่วันนี้เราพร้อม adventure และพาทุกคนไปเที่ยวเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Love Andaman ซึ่งน้องว่าเห็นรีวิวว่าแบบดีมากๆ แล้วก็เห็นพี่ดาราไปเยอะก็เลยเลือกแล้วก็มาที่นี่นะคะ แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ วันนี้เราจะไปเกาะพีพีเกาะที่เรียกได้ว่าติดอันดับ top อยู่แล้ว ทุกคนรู้จักอยู่แล้วสวยที่สุดอยู่แล้ว แล้วยิ่งตอนนี้เป็นช่วงที่ไม่มีชาวต่างชาติเข้าเลย แล้วเขาบอกว่าน้ำใสมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจริงหรือเปล่านะคะน้องไม่เคยไปเกาะพีพีเลยตื่นเต้นมากๆเลย แต่ว่าพี่หนึ่งเคยเลยนะคะ แต่ว่า
สวยจริง
แต่ว่าเราจะบอกว่าเนื่องจากว่าเรานั่งสปีดโบ๊ทไปใช่ไหมแล้วนั่งสปีดโบ๊ทไปคือ 45 นาที แต่คราวนั้นสปีดโบ๊ทอ่ะปกติแล้วอ่ะตกคนละประมาณ 1,599 บาทนะคะ ต่อคน ด้วยความที่น้องก็ถามพี่เขาว่าแล้วเรือหนึ่งลำนั่งได้กี่คนนะคะ ก็คือนั่งได้ 45 คนถึง 65 คนแล้วน้องวาก็คือยังกลัวและ panic กับโควิดอยู่ <laughs> น้องวาก็เลยพี่คะเหมาลำเท่าไหร่คะไปกันเอง 10 คน 44,000 บาท
เป็นไงครับคุณโบอิง
ใช่
มือสั่น
private
รู้ราคา
ถ้าหากว่าไปแบบกับคนอื่นก็คือรวมกันก็ประมาณ 17,000 บาท แต่ว่าคราวนี้เราก็แบบเพิ่มอีก 2 เท่า เพื่อที่เราจะ private แล้วก็
คูณ 2.5
แล้วก็ปลอดภัยนะคะจากผู้คนแล้วเราก็จะแบบอยู่ในเรือกันแค่กลุ่มเรา แล้วก็ไปเที่ยวกันก็แบบตามใจเรา แล้วความตามใจของเราก็คือทำให้เราจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> ก็คือมาสายนั่นเอง
คุณซีโอเขาเหมาเรือให้เราอะ
อะไรนะ
ซีโอเขาเหมาเรือให้อะ เดินไปกราบ เออ
บ้า เหมาสปีดโบ๊ทไปเลย
ใช่
อยากเป็นบ้าอยากเป็นพนักงานรถทัวร์บ้า
ไม่รับ
อ้าวโอ้โหผมนะ
ไม่ได้ไม่ได้บ้า
ไม่ได้ห้ามสมัคร
Crazyus ว่างอยู่นะ
จะรับเพิ่มเหรอ
เปล่าแลกคนเก่า
เป็นเรือของเราเลยนะครับแต่เพียงผู้เดียว เย้
ชิสวยมาก
<laughs>
ก็เหมือนรอไหม มา สวยไหมครับทุกคน
สวยมากทำอะไรอ่ะ
ความลับ
อะไร
ความลับของคนสวย
คืออะไรคืออะไร
ไม่ต้องมาถามเลย
บอกเขาหน่อยสิ
เราไปออกแดดแล้ว น้องปลาไม่ใช่ปลาจากตรงนี้นะเป็นน้องปลาสักคะขอน้ำหน่อย
เอาน้ำ
น้ำ
ไม่ต้องกลัวแดดเลย
น้องวิ่งลงไปในท้องแล้ว นะคะก็น้องปลาของเรานะคะน้องว่ากำลังจะออกแดดแล้วเดี๋ยวจะไปต้องย้ายเรือไปล่องเรือแล้วนะคะน้องก็จะต้องมีซาคานะต้องพกตลอดเลยนะคือตอนเช้ากินมาแล้วแล้วก็ก่อนกินอีกทีนึงนะคะก็คือเป็นอาหารผิวนะคะทำให้เราสู้แดดทำให้ผิวเราอะเจอแดดแล้วก็คือแข็งแรงยังไงก็แข็งแรงค่ะบางคนไม่ทาครีมกันแดดกินน้องแล้วก็ไม่เป็นไรเลย
ใช่
Made in Japan นะคะ
ไม่ต้องง้อกันแดด
อันนี้ไม่ง้อกันแดดไม่ง้อ
พี่ขอกินหน่อยสิ ยังไม่ได้กินเลย
อะไรเนี่ย
มันจะต้องออกแดดเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายน้องวาวไง
แล้วไม่ได้กินเหรอเมื่อเช้า
ไม่ได้กิน
คือก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอน้องว่าให้พี่พนักงานทุกเดือนอยู่แล้วของตัวเองอยู่ไหน
หมด
น้องว่ามาเอามาแค่ขวดเดียว
หมดแล้ว
อย่าบอกใครนะเดี๋ยวมีมาขออีกนะ
รู้ละเฮ้ยแล้วหน้ามันรู้เลยว่าหน้ามันเก่ง
อ่ะกินให้ดูกินให้ดู
เฮ้ย
แล้วน้ำอ่ะ เอาเลย
เฮ้ย พึ่งดิกอล์ฟอะไรมือสองมือดิพี่หนึ่งแน่นอน
โอ้
เย้ตอนนี้เราอยู่ที่พีพีดอนนะครับผมเป็นเกาะที่มากินข้าว ซึ่งปกติก็คือเกาะพีพีดอนเนี่ยคือสามารถมาอยู่อาศัยได้เลย มีโรงแรม มีแบบว่าร้านอาหาร มีคาเฟ่ มีร้านอาหารอะไรเงี้ย ตอนนี้เรามาพักตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกินข้าว ตอนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าไม่หิวเท่าไหร่
ใช่
นะ พนักงาน Rose Gold เรามากัน2โต๊ะเลยนะครับผมนี่ข้างหลังอีกโต๊ะหนึ่งนะครับมื้อนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมทุ่มทุนมากๆให้พนักงานนะทุกคนอยากกินอะไรกินเต็มที่เลยนะฮะไม่อั้นตักได้เท่าไหร่ไม่อั้นนะอันนี้คือแบบ ทุ่มทุนสุดๆบุฟเฟ่ต์
เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว บุฟเฟ่ต์อยู่แล้วเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสถานที่ต่อไปของทริปนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน
Yeah.
ทำไมต้องลงไปดูด้วยน้องว่าก็เห็นเนี่ยเต็มเลย โอเค เย้ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เกาะไผ่ ซึ่งเมื่อกี้เราไปดำน้ำไปเกาะพีพีกันมานะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาพักผ่อนที่เกาะไผ่เป็นที่สุดท้ายเพราะว่าเกาะไผ่เนี่ยเป็นที่ที่แบบให้เราอยู่ชายหาดเล่นน้ำอยู่แบบได้สบายจะนอนตากลมแบบมันก็จะสงบมากๆนะคะ
ณตอนนี้เนี่ยคือด้วยความที่เราพอเราเช่าเรือมาเองก็เลยกลายเป็นว่าเรากำหนดเวลาเองพอเรากำหนดเวลาเองก็คือเราจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งพอเรามาแบบอารมณ์ว่ามาหลังคนอื่นตอนนี้คนอื่นเขากลับภูเก็ตหมดแล้วเรามากันตอนนี้เลยทำให้ตอนนี้ทั้งเกาะมีเพียงแค่เรา 11 คน
เย้
ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย
เหมือนเราแบบว่าตามคนอื่นมาตลอดแบบเรือตามเขาไปที่เกาะพีพีเขาก็ออกแล้วก็จะอยู่ต่อคือแบบว่ามันแบบว่าลงตัวมาก
ก็ล้างให้เรา ไป insert รอบๆไป
สุดท้ายก็เดินมา
Good morning ตอนนี้นะคะ เราก็เป็นเวลาเช้าแล้ว
ไม่เช้าจ้ะ
เย็นจ้ะ
ไม่เช้า
ไม่เช้าตอนนี้ sun จะเซตแล้วนะคะพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเราลืมถ่าย <laughs> ง่ายๆเลย เราลืมถ่ายนะคะ เราก็เลยมาถ่ายเลยนะคะ เรามีแผนกันว่าวันนี้เราจะมาเล่นเจ็ตสกีก่อนกลับบ้าน ไปดูกันนะคะ น้องวาวจะเป็นคนขับให้พี่หนึ่งนั่งเอง น้องวาวขับครั้งที่สองเอ้ยไม่ใช่ น้องยังไม่เคยขับครั้งที่แล้วพี่หนึ่งขับ ครั้งนี้น้องวาวจะต้องได้ขับบ้าง
ไปกัน4 คน 5 คน 6 คน
การขับขี่อย่างปลอดภัยข้อแรกนะครับผมห้ามดื่ม ให้ดื่มมาห้ามขับข้อ2ก็มองดีๆรอบข้างใครมีใครหรือเปล่าข้อ3ก็มันมีระยะปลอดภัยอยู่ให้ห่างกัน
ห้ามตามหลังกันนะฮะ
ห้ามตามหลัง แล้วก็อย่าไปเข้าใกล้คนทำอื่นอย่าไปแบบ ดิฟใส่อะไรเงี้ยถ้าตกน้ำไม่ขึ้นข้างหลัง
เย้ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกรุงเทพแล้วดีใจไหมดีใจไหม
ชุดก็เหมือนเดิมเหมือนตอนมาเลย
เราก็ปลอดภัยกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะนี่ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะเราปลอดภัยกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะป้องกันตัวเองป้องกันผู้อื่นด้วยนะคะเรียกได้ว่าหลังจากนี้ก็ไม่รู้แหละว่าจะไปได้ไปเที่ยวอีกเมื่อไหร่เพราะเริ่มจะแบบว่าหนักขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ขอกลับบ้านก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับเราในทริปนี้เรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆค่ะใช้พลังไปเยอะมากนะคะแล้วไปเจอกัน ว่าเราจะพาไปไหนอีกไปทำอะไรอีกคิดก่อนนะ
บ๊ายบาย
เหมือนคุณหมอเลย เหมือนคุณหมอผ่าตัดเอ้ย
มีคนถามว่าเรามาจากหน่วยอะไร หน่วยรอสโก
ใช่
หน่วย Crazyus
หน่วย Crazyus
ไป
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ
แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ